โอเค ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เคสของน้องบาบูน่านะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะ หลายๆ คนที่เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับ อย่างช่องหลักสี่สเตชันเนี่ย ก็ขอขอบคุณเขามากนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยเจอเขา แต่ว่าผมก็ติดตามช่องเขาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่องผมด้วยนะครับ ติดตามมาติดตามกลับเนาะนะครับ มีวีรกรรมเก่าอีกเยอะน้องคนเนี้ยนะครับ อย่างคนที่อยู่อุตรดิตถ์ขอไม่เอ่ยชื่อเนาะเขาส่งวิดีโอมานะครับ วินาที 3.28 นะครับ มันเป็นคลิปนานแล้วแหละ หลายปีแล้วนะครับ ที่ว่าน้องเขาเนี่ยไปด่าพขลบนรถด่วนน้ำมันใสนะครับ น่าจะเป็น 642 หรือไม่ก็ 641 ไม่รู้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ น้องเขาเนี่ยเอาคลิปของคนอื่นไปเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งจะบอกว่าอย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วเนาะว่าการที่เราก๊อปคลิปของคนอื่นถามว่ามันผิดไหม คือมันก็ผิด แต่ถ้าเกิดว่ามันจะไม่ผิดเนี่ยนะครับ ตรงที่ว่าเราไปขออนุญาตเขานะครับ ถ้าเราขออนุญาตโอเค เราเนี่ยสามารถที่จะลงคลิปได้ แต่เราก็ให้เครดิตเขา อย่างสมมุติว่าช่องผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ อย่างสมมุติว่าช่องหลักสี่สเตชันเนี่ยจะมาขอคลิปผมขบวน 107 เอาไปลงช่องตัวเองได้ไหม ผมก็อาจตอบว่าได้นะครับ แต่ให้เครดิตด้วยอ่ะอาจจะให้เครดิตในคำอธิบายข้างล่าง ไม่ก็ปักหมุดในคอมเมนต์ หรือไม่ก็แท็กช่องผมก็ได้ อย่างเงี้ยผมถือว่าอนุญาต แต่ถ้าในกรณีที่ผมไม่อนุญาตคือไม่เอานะครับ ก็คือไม่อนุญาตครับ อะไรอย่างนี้ เพราะว่าโทรศัพท์เรามีกันทุกคนนะครับ อย่าคิดว่าไปก๊อปคลิปคนอื่นมาแล้วจะทำให้เราดังไม่ใช่นะครับ การที่เราทำแบบนี้มันก็ผิดเนาะนะครับ ผิดกฎหมายด้วยแหละนะครับ เอาคลิปของคนอื่นมาเป็นของตัวเองคือมันก็ผิดนะครับ แต่ต้องอยู่ที่ผู้อนุญาตเนาะนะครับ โอ้โห211เพิ่งออกจากโพนทองมา ไม่รู้ว่าจะรอไหวไหมนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะต้องไปฝึกงานนะครับ ถ้าอยู่รอไหวก็ไหวนะครับ แต่ถ้าผมเนี่ยอยู่รอไม่ไหวจริง ๆนะครับ ผมขอนอนก่อนเลยนะครับ และอย่ามาว่ากันนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ กว่าที่รถจะมาถึงก็เที่ยงคืนกว่าแล้วมั้งนะครับ อาจจะมาเจอ 108 ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ขบวน 9 เนี่ยนำหน้า 211 มาแล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะ เพราะว่า 211 มันไปแค่สะพานหิน อย่างขบวน 9 มันไปเชียงใหม่นะครับ ในบางวัน 211 ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ล่าช้ามา 200 300 กว่านะครับ ก็วันนี้เนี่ยที่ล่าช้าเยอะเพราะว่า 102 เนี่ยไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์แถวบ้านหมี่นะครับ ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านเครื่องกั้นตรงบ้านหมี่นะครับ อันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่อันนี้เดา ก็เลยทำให้รถล่าช้า เที่ยวล่องเนี่ยมีขบวน 8 รอดขบวนเดียว นอกนั้นเนี่ย 102 กับ 402 เนี่ยไม่รอดนะครับ 402 ไปถึงลพบุรีตอน 3 ทุ่ม 20 นะฮะ ตอนนี้ 102 น่าจะอยู่แถวอยุธยาแล้วนะครับ ไม่ก็ผ่านเชียงรากไปที่รังสิตแล้ว ก็ไปถึงก็ 4 ทุ่มไม่ก็ 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ส่วนเที่ยวขึ้นเนี่ยที่รอดนะ 605 นะครับ ตอนเย็นน่ะนะครับ 201 ด้วยอ่ะ แล้วก็ 109 รอดนะครับ แต่ที่ไม่รอดคือ 211 นะครับ เรียบร้อย แสดงว่าน่าจะไปรอทางอยู่ที่จันเสนนะครับนะก็เดี๋ยวคิดดูก่อนนะ ว่ารอถ่ายได้ไหมนะครับ ขบวน 9 อาจจะมาก่อน 211 นะครับนะผมว่าผมลงคลิปทีละคลิปดีกว่านะครับ นานๆทีจะรวมนะฮะก็แบบว่ารวมรถไฟรอบดึกรอบเที่ยงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลงทีละคลิปมันก็ดีนะครับ แต่ถ้ารวมคลิปเนี่ยในการโหลดเนี่ยมันนานมากนะครับ โดยเฉพาะแอปคัทเนี่ยอย่าง 10 คลิปโอ้โหเป็น 10-20 นาทีกว่าจะเสร็จนะครับ บางทีผมอาจจะลงทีละคลิปเนาะนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าผมจะถ่าย211ไหมหรือขบวน 9 นี่แหละนะครับ ดูทรงแล้วขบวน 9 น่าจะมาก่อน เพราะว่าตอนนี้ผ่านหัวหวายมาแล้วนะครับนะ211ยังอยู่แถวบ้านตาคีอยู่เลยท่านผู้ชม นี่ผมเปิดหน้าเปิดคุยกันเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่จะทำคลิปรถไฟนะครับ หรือว่าใครจะทำคลิปที่ไม่ใช่แนวรถไฟ อย่าเอาคลิปของคนอื่นมาเป็นของตนเอง มันไม่ดีนะครับนะเพราะว่าการที่คุณไปทำอย่างเงี้ยมันก็ผิดกฎหมายแหละ เขาเรียกร้องค่าเสียหายนะครับ และอย่างไอ้น้องคนเนี้ยวีรกรรมเก่าของมันก็คือว่าไปด่าพขลรถด่วนน้ำมันใสอีกนะครับ อาจจะโดน2คดีนะครับ แต่ว่าน้องเขาอายุยังน้อยนะครับ และก็เรื่องที่ว่าไปทำวีรกรรมกลางแบบว่ากูจะไม่ให้พวกมึงทุกคนนั่งรถไฟเฮ้ยไอ้น้องพี่บอกอีกรอบหนึ่งนะว่าเอง <coughs> พี่บอกอีกรอบหนึ่งนะว่าเองไม่มีสิทธิ์ไปสั่งเขาไม่มีสิทธิ์ไปสั่งคนอื่นว่ามึงห้ามนั่งรถไฟไม่ใช่คนเราทุกคนมันมีสิทธิ์นั่งครับน้องอย่ามากีดกั้นน้องเป็นใครนะครับมึงเป็นใครนะขอพูดยามหน่อยนะน้องมึงเป็นใครมึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งพวกกูว่าห้ามขึ้นรถไฟกูก็คนน้องก็คนมึงก็คนนะมึงไม่มีสิทธิ์มาสั่งพวกกู กูจะถ่ายรถไฟหรือไม่ถ่ายเนี่ย มันก็ไม่ได้ยุ่ขึ้น อันนั้นมันปัญหาของมึงนะครับ อุ้ยโทษ อันนั้นมัน พูดใหม่นะครับ การที่ผมจะถ่ายหรือไม่ถ่ายเนี่ย มันเป็นปัญหาของผมไม่ใช่ของน้องเขา และน้องเขาเนี่ยไม่ควรมีเรื่องกับใครด้วยซ้ำ แต่มันมีไปแล้วเนาะ วีรกรรมน้องมันเยอะเข้าใจนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง มันมาคอมเมนต์ในช่องผมเว้ย บอกว่าวันไหนไม่รู้มันจะไลฟ์สดนะครับ ถ้าเองออกมาขอโทษอะเรื่องทุกอย่างมันจบเพ แต่ถ้าเองไม่ออกมาขอโทษ เองก็รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เองอาจจะได้โดนติดคุก หรือไม่ก็ไปศาลพินิจไปปรับปรุงพฤติกรรมนะไอ้น้อง เองอยากลองไหมล่ะ ลองไปดิ พี่แนะนำ และเองจะรู้ว่าความทรมานในนั้นน่ะ มันมากกว่าข้างนอกซะอีก เองยังต้องเจอคนอีกเยอะ พี่อะเจอมาเยอะแล้วน้อง นะ เองอะมันไม่เข้าใจโลกภายนอกไง เองไม่เข้าใจอะไรไปซะทุกอย่าง อย่างพี่อะเข้าใจหมดนะ บางทีเนี่ยนะครับ คนที่เขาทำช่องรถไฟเนี่ย อาจจะยังไม่เคยเข้าใจอะไรในสิ่งบางอย่างด้วยซ้ำ แต่พอวันเวลาผ่านไปโอเค กูก็เข้าใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ย ขบวนที่มานั่นอะไรวะ ใช่ขบวน9หรือเปล่าวะ ลองคิดไปคิดมา อ้าว ไม่ใช่ เป็น107 อย่างนี้เป็นต้น พอเราไปทำจริงๆ ไปทำ YouTube จริงๆ อ๋อ ขบวน9 KSY Alstom GAGK อะไรก็ว่าไป ฮิตาชิ ด่วนน้ำมันใส ด่วนดำ รถตู้คอนเทนเนอร์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เห็นไหม กว่าที่เราจะทำ YouTube ได้เนี่ย มันต้องเรียนรู้ขนาดไหนวะท่านผู้ชม มันต้องแบบว่า อ่ะ เฮ้ย นั่นหัวจักรอะไรอ่ะ GK หรือเปล่า หรือว่าเป็น Alstom อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็เป็นนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจำได้หมดแล้ว อ๋อ รถนอน CNR นี่หว่า CSR หัวจักร อะไรอย่างนี้ โอเค ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณช่องหลักสี่สเตชันที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ผมก็ติดตามช่องพี่อยู่นะ ถึงผมกับพี่จะไม่เคยเจอก็ตามนะครับ ไว้มีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวผมไปหาพี่ถึงสถานีหลักสี่เลย ผมอาจจะดูอ้วนนะ เพราะว่าผมอ้วน <laughs> ผมจะดูอ้วนหน่อยนะครับนะ ชอบใส่แมสสีดำ ไม่ชอบเปิดหน้านะครับ เวลาผมกินน้ำเนี่ย ผมกินน้ำใต้แมส ไม่อยากเปิดมาแบบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันนะพี่นะ ผมไม่รู้ว่ารุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกับผมหรือเปล่านะครับ ถ้ารุ่นเดียวกับผมเนี่ยอาจจะเรียกว่ามึงกูอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่ พี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ก็ขอฝากไว้เนาะ อย่าเอาคลิปคนอื่นไปเป็นของตัวเองนะครับ นอกจากซะว่าคุณจะได้รับอนุญาตจากคนนั้น และผมไม่รู้ว่าช่อง YouTube อ่ะ ช่องนั้นอ่ะชื่ออะไรนะครับ ที่เขามาแจ้งความกับน้องเขาเนี่ยนะครับ เรียกค่าเสียหายนะครับนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะถ่าย 2119 ได้ไหม ถ้าถ่ายได้คือถ่ายนะครับ แต่ถ้าผมไม่ไหวจริงๆ อย่างตอนเนี้ย 4 ทุ่ม 54 จะ 5 ทุ่มแล้ว ถ้าผมรอไม่ไหวจริงๆนะครับ ผมขอนอนเลยนะ ไม่ว่ากันนะครับ ผมถือว่าผมพูดแล้วนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์มาบังคับผมนะครับ ถ้าผมถ่ายคือถ่ายนะครับ อาจจะถ่ายแค่ 3 ขบวนก็ได้ 211 9108 นะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ถ้าถ่ายคือถ่ายนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าถ่ายคือถ่ายนะครับ ถ้าไม่ถ่ายอย่าว่ากันนะ ผมเตือนแล้วนะครับนะ ผมไม่ชอบคนบังคับ โอเค บ๊ายบาย